ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาติดตามเพจบ้านสวนเศรษฐคุณนะครับ ทั้งที่ติดตามแบบทุกวันเลยก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่มาเป็นแฟนคลับผม เพราะว่าก็ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์ แล้วก็แชร์ให้ท่านเจ้าบ้านดู ไว้เป็นความรู้ไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่อยากจะสร้างบ้านด้วยตัวเอง อยากจะทำด้วยมือตัวเอง หรือแม้แต่อยากจะคุมงานเองนะครับแนวทางของผมเนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับท่านเจ้าบ้านที่มาทางนี้แน่นอนนะครับที่ไม่อยากจ้างผู้รับเหมา ท่านจะได้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านอย่างมีระบบมีระเบียบ มีขั้นมีตอนนะครับต้องเริ่มจากจุดไหนก่อน จากจุดนี้ไปจุดนี้ จากจุดนี้ไปจุดนี้จนเสร็จแบบง่ายๆนะครับเพราะอะไรเพราะบางคนอ่ะที่ยังไม่มีความรู้ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนก่อนในการสร้างบ้าน ผมก็จะเอาแนวคิดมาช่วยจัดการเรื่องพวกนี้ให้กับท่านเจ้าบ้านแค่นั้นเองนะครับถ้าท่านเห็นว่าผมสร้างบ้านหลังนี้นะครับผมสร้างมาเป็น step step แบบมีระบบมีระเบียบนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะไปตรงนั้นทีไปตรงนี้ทีไม่ใช่ทุกอย่างมันจะมีขั้นมีตอน เพื่อให้มันจบงานแบบไม่มีปัญหา จุดไหนที่ต้องโฟกัสผมก็พาดูแบบชัดๆในคลิปเก่าๆที่ผมลงไว้มีเพียบเลยนะครับบ้านหลังนี้ เพราะตัวเนี้ยผมทำไว้เป็นตัวอย่างให้กับท่านเจ้าบ้านเข้ามาศึกษากัน นอกจากจะได้ความรู้ที่มีประสิทธิภาพนะครับยังทำให้ท่านน่ะทำงานตามแบบมีคุณภาพด้วย นอกจากท่านเจ้าบ้านจะได้ความรู้แบบมีคุณภาพนะครับบ้านที่ท่านสร้างถ้าทำแบบผมนะแน่นอนมันออกมามีคุณภาพและดีมากๆด้วย และที่สำคัญนะครับคุมงบประมาณได้ จ่ายในราคาที่ถูกกว่าจ้างผู้รับเหมานี่คนละเรื่องเลยนะครับ3-4 เท่าเลยผมต้องบอกแบบนี้ อันนี้คือคีย์หลักนะครับสำหรับคนที่อยากสร้างบ้านเองนะที่ไม่อยากจ้างผู้รับเหมา ที่ในปัจจุบันนี้ท่านเห็นข่าวทุกวันใช่ไหมเป็นไงครับผู้รับเหมาโกงท่านเจ้าบ้าน มีเยอะแยะทั่วประเทศบริษัทเล็กบริษัทใหญ่มีกันทุกวันทิ้งงานบ้างอะไรต่างๆ บ้างเนี่ยมันเป็นปัญหาของสังคมเพจผมเนี่ยจะเป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับไว้เป็นข้อมูลให้กับท่านเจ้าบ้านแบบเฮ้ยเบื่อผู้รับเหมาไม่รู้จะโกง ไม่รู้จะทำบ้านเสร็จหรือเปล่านะมาเจอเพจผมอ้าวมันมีเพจแบบนี้อยู่นี่เราเข้ามาศึกษาหาข้อมูลก่อนได้นะครับท่านยังไม่ต้องทำเองหรอกเผื่อมีแผนท่านจะได้ทราบต้นทุนวิธีการทำงานของผมนะซึ่งผมจะลงแบบละเอียดแทบจะจับมือทำเลยนะครับในการทำบ้านหลังนี้ ตรงไหนไม่ทราบผมยังให้ข้อมูลได้ตอบด้วยนะครับไม่ใช่ว่าท่านถามมาแล้วผมไม่ตอบนะผมตอบทุกคน ถ้าถามแบบสุภาพชนนะครับผมตอบให้ทุกคำถาม แต่ถ้าถามมาในเชิงลบ อันนั้นผมไม่ขอตอบ แต่ถ้ามากเกินผมก็อาจจะติติงนิดนึงนะครับเพราะผมถือว่าพวกนี้ไม่ได้มีค่ากับชีวิตผม ผมต้องบอกแบบนี้ คนที่ผมให้คุณค่าคือคนที่เขามารับความรู้ ซึ่งผมให้ไปเขาได้รับผมมีความสุขแล้วแค่นี้เองนะครับเพราะสิ่งที่ผมให้มันคือความรู้ใหม่ ผมพาท่านเจ้าบ้านนะแทนที่จะอ้อมแม่น้ำผมทำสะพานให้ท่านเดินข้ามมาเลย ได้ความรู้แบบเดินข้ามเลย ด้วยการสร้างบ้านเนี่ยพื้นที่ที่ไม่เกิน 150 ตารางเมตรเนี่ยบ้านชั้นเดียวเนี่ยเราสามารถทำกันเองได้เห็นไหมครับแนวคิดนี้ผมก็จะส่งต่อให้คนต่อๆไปที่อยากจะทำบ้านด้วยตัวเองแค่นั้นเองนะบางคนเขาไม่ได้มีเงินเยอะ ไม่ได้มีเงินมากมายบางทีไปเจอผู้รับเหมาโกงก็จบแล้ว เงินที่หามาทั้งหมดสูญหายไปโดยเปล่าประโยชน์เห็นไหมครับในยุคปัจจุบันนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราสร้างบ้านเอง เรามีงบเท่านี้เราทำไปเท่านี้ก่อน เรามีงบเท่านี้เราจัดการแค่นี้ก่อนทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวบ้านมันก็เสร็จเข้าใจแนวคิดใช่ไหมครับท่านไม่ต้องแบบโอ้โหเอาเงินมาตุ้มเดียวแล้วเสร็จการสร้างบ้านด้วยตัวเอง เราสร้างไปทีละนิดทีละนิดแม้แต่บ้านโครงสร้างเหล็กเนี่ยมันก็ทำไปแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับแค่เราต้องมีการ protect ในเรื่องสีกันสนิมนะแค่นั้นเองนะครับทำเสร็จทาสีกันสนิมให้จบเรียบร้อย จุดไหนที่มีรูมีอะไรก็ปิดให้เรียบร้อย เราก็ทำไปทำไปมีงบก็ทำเดี๋ยวมันก็เสร็จเอง เพราะบ้านโครงสร้างเหล็กอ่ะมันทำได้เร็วและก็ไวนะครับมันไม่ต้องรออะไรเลยนะขึ้นโครงสร้างมาเชื่อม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 ลุยเดินหน้าอย่างเดียวเนี่ยอย่างบ้านโครงสร้างเหล็กของผมเนี่ยพื้นที่ 147 ตารางเมตรเนี่ยปกติก็ไม่ถึงเดือนครึ่งหรอกครับก็เสร็จหมดแล้วทั้งหลังเลยทาสีอะไรจบเรียบร้อยแต่เนี่ยผมต้องทำคลิปไปด้วยมันก็เลยจะเลทออกไปนิดนึงอาจจะประมาณ 2 เดือนอะไรเงี้ยผมก็ยอมเสียเวลาตรงนี้เพื่อให้ท่านเจ้าบ้านได้ความรู้กันแบบมีระบบแบบมีระเบียบและมีคุณภาพผมอธิบายแบบชัดเจนด้วยท่านไม่ต้องกลัวนะครับเวลาผมให้ความรู้นะผมกลัวท่านไม่เห็นกลัวท่านนะดูแล้วทำตามไม่ได้เนี่ยเป็นคีย์หลักของผมเลยอะไรที่ผมเห็นแล้วว่าไอเนี่ยอธิบายออกไปง่ายๆแล้วท่านเข้าใจอันนั้นแหละผมก็จะทำแบบนั้นผมไม่อยากให้ท่านคิดว่าต้องไปจินตนาการไม่ต้องผมจะให้ความรู้และแนวทางทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในการทำบ้านโครงสร้างเหล็กพอบ้านหลังนี้จบใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างในอีกบ้านหลังหนึ่งเพื่อมายกให้ท่านดูว่าอ๋อหลังนี้คือบ้านที่จบแบบ complete นะแบบเต็มระบบอีกหลังหนึ่งที่ผมจะเอามายกตัวอย่างให้ท่านเจ้าบ้านดูก็จะเป็นบ้านแบบเฮ้ยลดสเปคเหล็กตรงนี้ได้ไหมที่มันเป็นโครงสร้างของผนังเนี่ยที่มันเป็นต้นทุนหลักของบ้านเนี่ยเราจะใช้เหล็กเล็กลงได้ไหมผมก็จะมี detail ตรงนี้มาให้ท่านเจ้าบ้านได้ดูแบบละเอียดชี้นำเลยว่าอ๋อถ้าเราลดสเปคเหล็กแบบนี้ลงท่านจะได้บ้านแบบไหนผนังมันออกมาจะเป็นรูปร่างแบบไหนท่านจะได้เห็นเปรียบเทียบเลยว่า บ้านที่ผมทำอยู่หลังนี้เวลามันจบออกมาทั้งหลังเนี่ยมันจะไม่เห็นเสามันจะไม่เห็นโครงสร้างเหล็กแม้แต่จุดเดียวที่อยู่บริเวณในบ้านนะครับมันจะหายหมดเลยเนี่ยข้อดีของบ้านโครงสร้างเหล็กนะครับคือท่านจะไม่เห็นเสาบ้านแม้แต่จุดเดียวผนังบ้านก็มองไม่เห็นนะเดี๋ยวท่านจะได้เห็นตอนที่มันเสร็จแล้วและท่านจะนึกภาพออกนะครับถ้าผมพูดตอนนี้มันเหมือนพูดส่งไปในอนาคตท่านยังไม่เห็นภาพแต่ก็นั่นแหละเพราะผมพูดทุกสิ่งทุกอย่างผมก็พูดล่วงหน้าทุกอย่างแล้วมีผลลัพธ์ให้ท่านเจ้าบ้านได้ดูแบบประจักษ์แก่สายตาทุกเคสทุกจุดทุกมุมของบ้านที่ผ่านมาเห็นไหมครับไม่ใช่ว่าผมเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะครับพูดแล้วไม่มีหลักพูดหรือพิมพ์แบบลอยๆแล้วไม่มีผลงานมารองรับอันนั้นไม่ใช่ตัวผมผมพูดอะไรออกไปมีผลงานมารองรับทุกขั้นทุกตอนนะและผลงานที่เอามารองรับนั้นนะมีคุณภาพด้วยนะครับต้องบอกแบบนี้นะถ้าท่านอยากทำบ้านแบบมีคุณภาพในงบประมาณที่จำกัดและเป็นงบประมาณที่คุมได้แน่นอนท่านติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับนะจนจบบ้านหลังนี้ท่านจะได้ความรู้แบบเต็มระบบเลยไม่ว่าจะเป็นค่าก่อสร้างค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆท่านจะได้ความรู้ทั้งหมดเลยนะพร้อมที่จะไปต่อยอดในขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวกลับบ้านก่อนตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวมีสาระแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นั่นแหละบ่อยๆนะครับสวัสดีครับ